วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ครับวันนี้ 3 คู่เบาๆพอเป็นกระแสนะฮะเก็บแรงไว้วันเสาร์ครับสำหรับผลงานเมื่อวานหน้า YouTube นะครับเฉพาะตัวที่เข้านะฮะอยู่ต่อโรม่าครึ่งควบลูกชนะ 3-0 กินเต็มนะครับอยู่ต่อแมนยู1ลูกชนะ 2-1 อันนี้เจ้านะฮะลองลาซิโอปอปอครับชนะ 3-1 คู่นี้กินเต็มครับต่อปอโต้ลูกครึ่งจบ 2-0 อันนี้กินเต็มเหมือนกันฮะอีก1คู่ต่อเรอัลโซซิแดดลูกครึ่งครับจบ 3-0 อันนี้ก็กินเต็มครับส่วนผลงานบอลเดี่ยวในไลน์แอดนะครับผมอยู่ต่อปอโต้ลูกครึ่งควบ2นะฮะกินน้ำเต็มนะครับปรากฏว่าจบ 2-0 นะก็ได้ไปครึ่งหนึ่งช่วงนี้ก็จะเรียกความมั่นใจนิดนึงนะครับผมเพราะว่าช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ week นี้ต้องเอาคืนนะแต่ก่อนจะไปวันเสาร์อาทิตย์อัดหนักกันเนี่ยวันนี้3คู่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมทายผลสกอร์กันเหมือนเดิมด้วยไฟบวกกับโวฟบวกเอมโปลีกับโตริโนแล้วก็บายาโดลิดกับบาเลนเซียนะครับกติกาเดิมทุกอย่างครับทายสกอร์ทั้ง3คู่ให้ถูกต้องทั้งหมดครับถ้าทายถูกหมดก็รับไปเลย 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับและ 10,000 บาทสำหรับใครที่เป็น VIP ครับผมโดยคู่ปลอบใจวันนี้ไปที่ฝั่งสเปนนะบายาโดลิดกับบาเลนเซียนะครับ100 บาทสำหรับขาจร300 บาทสำหรับ VIP ใครสนใจสมัคร VIP ทักมาไลน์แอดบอม88นะครับและก่อนจะไปฟังข้อมูลทั้ง3คู่กันฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะฟอร์มเริ่มกลับมาละวันนี้ขอจัดซะหน่อย3ตัวเน้นๆไปครับ ตัวแรกฟุตบอลเยอรมัน 2:30 นะครับผมไฟบวกเปิดบ้านเจอกับโวฟบวกนะครับอันดับสูสีกันเลยครับเจ้าถิ่นอยู่ที่7ครับ13นัดมี21คะแนนนะครับยิง17เสีย17ประตูได้เสียนี่เป็น0นะครับผมซึ่งคะแนนเท่ากับโวฟบวกเลยครับแต่โวฟบวกเนี่ยประตูได้เสียดีกว่าครับยิง29เสีย22ก็บวกอยู่7นะครับก็เลยรั้งอยู่ที่อันดับที่5ซึ่งฤดูกาลนี้ก็สูสีกันเลยนะครับพูดถึงฟอร์มการเล่นนะเพียงแต่ว่าถ้านับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยคือโวฟบวกเนี่ยสุดๆเลยนะครับติด speed แบบปี๊ดเลยนะฮะแกชนะมา5นัดรวดติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ไร้พ่ายมา8เกมติดต่อกันแล้วด้วยไอช่วงแรกๆนี่ยังมีแพ้สะดุดมีอะไรบ้างครับเพิ่งจะมาดีจริงๆกับช่วงหลังๆนี่แหละเกมรุกนี่คือแบบยิงกระจุยกระจายเลยนะฮะต่างจากไฟบวกที่ดีในช่วงเปิดฤดูกาลนะแต่ว่าช่วงหลังๆก็เริ่มจะมีสะดุดบ้างอะไรบ้างโดย2เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้บิเลเฟล 1-3 ในบอลถ้วยแล้วก็เสมอฮอฟเฟนไฮม์1-1และหากพูดถึง head to head สถิติการเจอกันนี่สูสีสุดๆเลยนะครับสลับกันแพ้สลับกันชนะมาโดยตลอดเลยนะ5เกมหลังสุดนี่คือสลับแบบสลับจริงๆนะฮะวบวกไฟบวกวบบวกไฟบวกวบบวกไฟบวกสลับกันแบบนี้เลยครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับเจ้าถิ่นเนี่ยจะไม่มีจูเนียร์อาดามูนะกองหน้าตัวหลักเลยนะครับโดนใบแดงแมตช์ที่แล้ววันนี้ลงสนามไม่ได้แต่ทั้งฝั่งวอฟบวกนี่ตัวเจ็บเยอะเลยนะครับกองหลังทีมชาติเบลเยียมอย่างเซบาสเตียนบอร์นาวลอฟโลเมเยอร์กองกลางทีมชาติโครเอเชียเควินปาเรเดสดาวรุ่งทีมชาติสหรัฐและอื่นๆอีก 2-3 ตัวเลยนะครับผมซึ่งเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นนะฮะแต่มันก็เจ็บมาสักพักแล้วนะนี่ขนาดตัวเจ็บเยอะนี่ฟอร์มยังดีขนาดนี้เลยโวฟบวกเนี่ยซึ่งช่วงหลังนี่กองหน้าอย่างโจนัสวินเนี่ยเล่นดีครับผมเอาแค่2นัดหลังสุดนี่ยิง3จ่าย1รวมไปถึงโมฮัมเหม็ดเอลอามีนอามูราครับกองหน้าทีมชาติแอลจีเรียที่ลงสนามกับโวฟบวก3นัดหลังสุดเนี่ยก็ยิง3จ่าย1เหมือนกันส่วนแผงกลางมีแม็กซิมิเลียนอโนนำทัพนะครับผม และเกมรับก็มีโยคิมเมเลอร์ด้วย โอ้ ตัวก็ถือว่าดีใช้ได้นะฮะ ขณะที่ไฟบวกนี่เด่นเรื่องกองกลางครับ มีทั้งริสึโดอันนะทีมชาติญี่ปุ่นวินเซนโซกรีโฟแต่ช่วงหลังนี้ฟอร์มก็แอบเริ่มมีสะดุดบ้างเหมือนกันนะครับ ถึงกระนั้นเองในเกมในบ้านของไฟบวกยังถือว่าดีมากๆนะฮะ 5 นัดหลังสุดในบ้านตัวเองเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 นะครับ แต่ข้อเสียคือเสียประตูแทบจะทุกเกมนะ รวมไปถึงทางด้านของโวล์ฟบวกเองก็เช่นกันนะครับผมเสียประตูแทบจะทุกเกมเช่นกันถึงแม้ว่า 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาจะชนะรวดทุกนัดก็ตามนะ แล้วด้วยความที่คู่นี้เนี่ยมันสูสีด้วยนะครับผมบอลมันทันกันนะฮะแต่ว่าไฟบวกเล่นในบ้านก็อาจจะมีความได้เปรียบเล็กน้อยอ่ะแต่ผมว่าไฟบวกเนี่ยพวกเขาถนัดกับการเล่นเป็นทีมรองมากกว่านะ วันนี้พอมาเล่นเป็นในฐานะเจ้าบ้านเป็นทีมต่อที่ต้องบุกเข้าใส่เนี่ยผมว่าสไตล์การเล่นพวกเขาเนี่ยอาจจะอึดอัดอยู่เหมือนกัน วันนี้วอล์ฟบวกเนี่ยมีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับ และผมเชื่อว่า วันนี้น่าจะยิงกันเยอะด้วย เพราะว่าเกมรุกก็ถือว่าดีใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่ เกมรับนี่แย่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ คู่นี้ฝากไว้ 2 บินเลยแล้วกันนะฮะ ผมให้อยู่รองวอล์ฟบวกทีมเยือนครึ่งลูกนะครับ ผมมองว่าครึ่งลูกมันแพงไม่หน่อยนะ แล้วก็อยู่สกอร์สูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 ไปอีก 1 บินด้วยนะครับ ฝากไว้ 2 บินนะคู่นี้นะ ถัดมาไปที่ฟุตบอลอิตาลีครับตี 2:45 นาทีเอมโปลีเปิดบ้านเจอโตริโน่นะครับผมอันดับทั้ง 2 ทีมก็ใกล้เคียงกันคล้ายๆกับบอลเยอรมันเลยครับเอมโปลีเจ้าถิ่นอยู่ที่ 10 นะครับ 15 นัด 19 แต้มครับ ยิง 14 เสีย 15 ประตูได้เสียลบ 1 ส่วนโตริโน่อยู่ 12 นะครับ 15 นัดมี 16 คะแนนครับ ยิง 16 เสีย 20 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 4 ฤดูกาลนี้โตริโน่มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังครับ 6 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอ 2 แพ้ 4 เกมล่าสุดบุกไปเยือนเจนัวก็เสมอ 0-0 ส่วนทางฝั่งของเอมโปลีนะครับ จริงๆฟอร์มก็ถือว่าไม่ค่อยดีเช่นกันนะ เพียงแต่ว่าแมตช์ล่าสุดเนี่ยพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งได้นะครับ แต่ก็เป็นการบุกไปเอาชนะทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นอย่างเวโรนามานะครับ4-1 แต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งจากเอมโปลีนะคือเกมในบ้านนะครับ 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ก็จริงนะ แต่ว่าไอ้เกมที่แพ้ไอ้เกมที่สะดุดส่วนใหญ่มันคือเจอทีมยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นครับ แต่พอเจอทีมระดับกลางๆด้วยกันเนี่ยไม่ค่อยพลาดนะเฉือนโคโม่ได้ 1-0 เสมอ อูดิเนเซ่ได้ 1-1 อะไรแบบเนี้ยขณะที่โตริโน่ฟอร์มช่วงหลังเริ่มจะ drop ลงไปแบบเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยแพ้ 4 เสมอ 1 นะครับในเกมเยือน 5 นัดหลังสุด แถม head to head เจอกันนี่ล่าสุดฤดูกาลก่อนเอมโปลีเนี่ยชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนอีกต่างหากนะฮะเกมเหย้าชนะ 3-2 เกมเยือนชนะ 2-1 ครับ น่าคิดเหมือนกันนะเนี่ยโตริโน่นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวหลักของทางฝั่งทีมเยือนนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างดูวันสปาต้าหรือว่ากองหลังอย่างเปอร์ชัวสนะครับผมยังคงเจ็บอยู่ลงสนามไม่ได้เหมือนเดิมนะนั่นหมายความว่าตัวเจ็บเดิมๆนะครับผมตัวผู้เล่นลงสนามเดิมๆแต่ฟอร์มการเล่นไม่กระเตื้องเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะขณะที่เอมโปลีเองตัวเจ็บเนี่ยยังเยอะสักกว่านะครับแถมวันนี้เนี่ยนอกจากตัวเจ็บประมาณ 6-7 ตัวแล้วนะฮะกองกลางตัวหลักอย่างเลียมเฮเดอร์สันครับจะโดนใบเหลืองครบ5ใบลงสนามไม่ได้ติดโทษแบนอีก1ตัวด้วยเท่ากับว่าเจ้าถิ่นนี่เหลือตัวหลักๆจริงๆที่แบบเป็นตัวความหวังในแค่เซบาสเตียนเอสโปซิโตนะครับ ที่ 2 นัดหลังสุดเนี่ยยิง 3 ลูกนะกับหน้าเป้าอย่างลอเรนโซโคลัมโบนะครับผมเท่านี้จริงๆเลยที่ผมมองว่าแบบเป็นตัวที่พึ่งพาได้นะฮะแต่โตริโน่เนี่ยมีทั้งอันโตนิโอซานาเบรียครับกองหน้าตัวเก่าแล้วก็มีเชอดัมด้วยนะฮะที่แบบย้ายมาแล้วนะมาอยู่โตริโน่ละนอกจากนี้แผงกองกลางจริงๆถือว่าดีมากนะครับโตริโน่ไม่ว่าจะเป็นเมอร์กิมวอชโวด้านิโคล่าวาลาซิชนะครับผมคาโรลิเนตตี้แถมมีผู้รักษาประตูมือเก่าอย่างมิเลนโกวิชซาวิชอีกด้วยโอ้จริงๆตัวโตริโน่ดีกว่าครับพูดตรงๆเลยแต่ฟอร์มการเล่นเนี่ยช่วงหลังไม่ดีเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยสูสีมากๆนะครับตัดสินใจลำบากจริงๆนะครับคือถ้าชอบเจ้าถิ่นเนี่ยก็ซื้อฟอร์มการเล่นในช่วงหลังๆไปนะฮะเพราะว่า2นัดหลัง 2-3 นัดหลังเนี่ยเขาเล่นดีจริงๆแหละคราวนี้ผมเลยลองไปส่องโตริโน่ดูนะว่าทำไมฟอร์มมันแย่นั้นโดยเฉพาะเกมเยือนอ๋อปรากฏว่าเกมเยือนเนี่ยโอ้โหมีเยือนอินเตอร์เยือนโรม่าเยือนยูเว่เยือนกายาลี่นี่ก็ไม่ใช่เบาๆนะครับผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยโตริโน่มันก็เจอของแข็งด้วยนะฟอร์มมันก็เลยอาจจะ drop ไปในช่วงหลังขณะที่เอมโปลีเนี่ยเจอของที่มันง่ายกว่านะครับผมก็เลยรู้สึกว่ากระทิงหินน่าจะน่าลงทุนมากกว่านะอย่างน้อยเนี่ยนะพวกเขาเนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพตัวผู้เล่นที่เหนือกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยเหมือนก็หลุดช่วงที่แบบเจอเกมยากลำบากมาละวันนี้เจอเอมโปลีเนี่ยมีโอกาสอย่างน้อยๆนะไม่แพ้กลับไปครับเรเปิดมาเสมอไหนเสมอกันนะครับคู่นี้ขอวัดใจทีมเยือนโตริโน่แล้วกันนะครับเชื่อว่าวันนี้น่าจะขุดฟอร์มเก่งกลับมาได้นะอย่างน้อยไม่แพ้ครับผม แล้วอีกคู่หนึ่งครับบอลสเปนนะฮะตี 3ตรงบาเยโดลิดเจอกับบาเลนเซียครับผมเจ้าถิ่น และทีมเยือนนะฮะโอ้โหเป็นแบบผีเน่ากับลงผุเลยครับผมบาเยโดลิดบ๊วยนะครับ16นัดมี9คะแนนครับยิง11เสีย3-4ประตูได้เสียลบ23ส่วนบาเลนเซียรองบ๊วยครับ14นัดมี10คะแนนฮะยิง13เสีย22ประตูได้เสียติดลบ9แต่บาเลนเซียนี้เล่นน้อยกว่าหลายทีมอยู่นะคือยังมีแมตช์ให้ตกค้างให้เก็บอีกเยอะครับประกอบกับฟอร์มการเล่นช่วงหลังเนี่ยถือว่าดีขึ้นเป็นระยะระยะนะแต่บาเยโดลิดนี่เน่าสนิทเลยนะครับโดยเฉพาะในเกมลีกนะฮะ3นัดหลังสุดนี่โดนยิงไป9ลูกครับเกมรับถือว่าอ่อนสุดๆเลยแต่ต้องบอกก่อนนะ head to head คู่นี้เจอกันส่วนมากจะบ้านใครบ้านมันนะครับส่วนความพร้อมวันนี้นะครับผมเอาทางฝั่งเจ้าถิ่นบาเยโดลิดก่อนละกันนะฮะขาดแน่ๆแล้วคืออิเรโคเมอร์นะครับกองหลังตัวหลักของทีมนะโดนใบเหลืองครบ5ใบวันนี้ติดโทษแบนฮะส่วนกองหน้าอีกตัวอย่างราอูลโมโรนะครับเป็นกองหน้าตัวสำรองของทีมนะก็เช็คฟิตครับถือว่าสภาพทีมโดยรวมโอเคนะส่วนทางฝั่งบาเลนเซียเนี่ยตัวเจ็บเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเทียรี่คอเรียอันนี้กองหลังตัวโปรตุเกสเลยนะครับเซดาฮอย่างม็อกตาเดียคาบี้และที่ขาดไปและสะดุดแน่ๆคือโฮเซ่กายานะครับผมแบ็กทีมชาติสเปนฮะ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับวันนี้ก็เจ็บด้วยฮะ คือแบบ ตัวเจ็บเยอะเลยแล้วเป็นตัวที่จะเพิ่งเจ็บสดๆทั้งนั้นครับก็ดูแล้ววันนี้บาเลนเซียเนี่ยอาจจะต้องมีการ rotation ตัวผู้เล่นกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะคือไอ rotation ในที่นี้คือตัวเจ็บมันเยอะไงเลยต้องเอาตัวสำรองลงมาครับแต่อย่างน้อยกองหน้าเนี่ยยังมีตัวพึ่งพาได้อย่างฮูโก้ดูโรนะและแผงกลางก็มีเอนโซเบเรนเนเชียนะครับที่ช่วงหลังเล่นดีมากๆลงสนามได้ขณะที่เกมรับมีการปรับเปลี่ยนนะครับรวมถึงผู้รักษาประตูครับก็จะใช้เป็นสโตดิมิเทรฟกี้ลงสนามด้วยนะฮะขณะที่บายาโดลิดครับตอนนี้ถ้าไม่มีมาโกสอังเดรนะที่2นัดหลังสุดยิง3ประตูฮะบอกเลยป่านนี้เน่ากว่านี้อีกส่วนตัวก็ยังมองว่าบาเลนเซียยังน่าลงทุนมากกว่าอยู่ดีนะครับเพราะฟอร์มช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มจะกระเตื้องขึ้นมาฮะและตัวผู้เล่นจริงๆโดยมาตรฐานคุณภาพพวกเขาเนี่ยไม่ควรจะอยู่ในโซนนี้เลยด้วยซ้ำไปบายาโดลิดเองเนี่ยตัวเจ็บไม่เยอะครับแต่ว่ามันแย่ด้วยฟอร์มการเล่นจริงๆโดยเฉพาะเกมรับนี่ถือว่ามีปัญหาสุดๆนะฮะผมค่าเฉลี่ยการเสียประตูเนี่ยตกแมตช์ละ2ลูกกว่าๆเลยขณะที่ยิงประตูก็ได้น้อยที่สุดในลีกตั้งหากคือคุณเสียเยอะและยิงน้อยพร้อมๆกันอะแบบนี้มันก็สมควรจะเป็นบ๊วยสมควรจะตกชั้นไหมจริงๆบาเลนเซียเนี่ยอยู่อันดับ19เพราะว่าพวกเขาก็แข่งน้อยกว่าหลายๆทีมถึง2เกมนะครับลองคิดเล่นๆว่าถ้า2เกมที่เหลือเนี่ยเก็บได้หมด6คะแนนเลยนี่แกเด้งไปอยู่กลางตารางเลยนะฮะเลยเปิดมาครับคู่นี้บาเลนเซียทีมเยือนต่อปอผมว่าอยู่ได้นะยังไงก็ไม่แพ้อยู่แล้วเต็มที่ก็เสียครึ่งนะครับผมลุ้นสี่ครึ่งกินเต็มคู่นี้อยู่ข้างข่าวบาเลนเซียราคาต่อปอปอนะครับเรียบร้อยฝากไว้3คู่4บินวันนี้นะครับคู่แรกรองวอฟบวกราคาครึ่งลูกครับแล้วก็อยู่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ไปด้วยอีก1บินนะฮะคู่ที่2อยู่โตริโนราคาเสมอครับคู่ที่3อยู่ต่อบาเลนเซียราคาปอปอนะฮะและอย่าลืมกิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้นะครับผมรอบดึกนะตี 3ตรงฟุตบอลสเปนนะบายาโดลิดบาเลนเซียคู่นี้เป็นคู่ปลอบใจนะครับยังไงร่วมสนุกกันได้แล้วกันทุกคนวันนี้เก็บแรงไว้นิดนึงนะรอลุยกันวันเสาร์อาทิตย์นี้ขอหนักๆจัดเต็มไปเลยฝากไว้อีกครั้งด้วยกับ LINE @bomb88 นะครับสมัคร VIP หรือว่าอยากได้ทีเด็ดเน้นๆวันละตัวรวมถึงหาที่ลงทุนนะฮะทางด้านกีฬาก็ LINE @bomb88 ทักมาปรึกษาผมได้นะครับผม